ซักผ้าอีกแล้วตากผ้ากันตัวบัดทีนี้ อันนี้เป็นคิวของผ้าขนหนู อู้ แดด แดดคักเลย แดดดีคักเลย แห้งอะล่ะเมื่อวานนี่ สภาฮ้อนวือๆ เนาะ แดดแฮงหลายแหม โอ้ย แดดคักเลยเด้นี่ มื้อ ไปเอาไอ้นั่นน่ะ ไปเอากาแฟน่ะ คราวเดียวไหม้แขนเลย แบบ โอ้โห ย่างลงไปแป๊บเดียวถืกแดด ตาย ตาย ข้อยตาย แดดแฮง แดดแฮงกันเลย ปั่นผ้าขนหนูเสร็จแล้วพอดี แดดสุดๆ เลยล่ะ เก็บอันเก่าก่อน แห้ง แห้งแล้วเพราะว่ามันแดดคัก ให้เบิ่งแดด ทางใดแดดฮ้อนคือแดดกรุงเทพฯ บ่ ให้เบิ่งแดดเด้อ พุ้นน่ะ ป๊าด พวกเจ้าเบิ่งแดด แดดคัก แดดได้ฮ้อนระอุเข้ามาเลยเด้นี่ ข้อยไปเอากาแฟเนาะ แป๊บเดียว เผาเลยแหม แดดเผาแหม ยังได้แดดคักแดดแน่ พื้นมันมีฝุ่น พื้นมันมีฝุ่นเลยปัดฝุ่น ขี้ดินน่ะ ฝุ่นน่ะ ย่างแล้วมันหยาเท้าน่ะ เลยปัดฝุ่นจักหน่อยก่อน สุดยอด ตากแป๊บเดียวละแห้งผ้าขนหนูนี่ คอนเฟิร์มเลย ตากแป๊บเดียวแห้งแน่ๆ เอ้ย ฮ้อนคักแท้ ปั่นผ้าไอ้นั่นไว้อยู่ ปั่นผ้าปูที่นอนพร้อม เห็นว่ามันแดดดีก็เลยปั่นผ้าปูที่นอนพร้อม เนี่ยมันเป็นคราบ เพราะว่ามันมักเป็นคราบ ใส่อันนี้ดีกว่า มันเป็นคราบเหลืองๆ เป็นคราบไม้ไผ่นะ ผ้าสีขาวเนาะ ทั้งแดดทั้งลม ทั้งแดดทั้งลมเลยจ้า วันนี้แดดดี ผ้าฉันนี่แห้งไวมากเลยนะนี่ แดดดีขนาดนี้ แดดสุดๆเลยเด้อ แดดสุดๆเลยล่ะ เหมาะแก่การตากผ้าอย่างมากๆเลย นี่ อันนี้ตากผ้าห่ม ตากผ้าขนหนูประหยัดพื้นที่ได้ แห้งไวพร้อม เรียบร้อยแล้ว เช็ดฝุ่นแหน่จักหน่อย ถุงเท้าเก่า <laughs> ซักแล้วมื้อนี้ ถุงเท้าลูกชายมันขาด เราก็ใส่ เอามาใส่ซอย เป็นผ้าขี้ริ้ว ฮ้อนเป็นสุดๆเลย ระอุเลย ฮ้อนคัก เรียบร้อยแล้ว ฮ้อนปานนี้ แห้งไวอยู่ละ เดี๋ยวปั่นผ้า ปั้นผ้าปูที่นอนปกหมอนอยู่เดี๋ยวมาตากอีก เดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำออกกำลังกายเสร็จแล้วกินข้าวแล้วก็เลยมาตากผ้า ผ้าห่มผ้าขนหนู โอ้ยมึงแดด สุดยอดสุดยอดในความแดด แดดพะโลแบต หมด ก็เลย ใส่ power bank เฮ้ยบ่ไหวบ่ไหวขนาดอยู่ใน หลังไอ้ในชายคาหลังคามันร้อนเขาสังกะสีโอ้ย ร้อนสุดๆเลย ว่าไงเขมรทำอะไร จะอาบน้ำแล้วนี่ ขี้หรือเยี่ยว เขมรวัยรุ่นเขมร วัยรุ่นเขมร อาบน้ำเอาผ้าขนหนูก่อน วัยรุ่นเขมรเขมรมาเอาผ้าขนหนูให้นะวัยรุ่นเขมร ซักเอาไปซักเบิดแล้ว
ตัวไหนตัวนี้เหรอ แล้วของพ่อล่ะ
ผืนใหม่เอาพ่อเอาผืนนี้ไหมล่ะ
ไม่เอาของพ่อเขาซักแล้วเหรอ
ซักแล้ว เอาผืนอันนี้มันเล็กอ่ะ
ใช้ครั้งเดียวเองอะ
ครั้งเดียวอะไรล่ะดำปิดปี เธอใส่แล้วเธอก็เอาไปนอนเกียกกิ้ง อันนี้มันผืนเล็กอันนั้นมันผืนใหญ่ จะอาบเหรอ
ยังก็ไปตาก
เอาไป ฉันจะไปอาบน้ำแล้ว แดดฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย สุดๆอาบน้ำก่อน ปั้นผ้าไว้เดี๋ยวมาตากผ้าปูที่นอนใหม่